คุณขวัญบอกว่าคุณอูพูดถูกค่ะ ทุกวันนี้ต้องรายใหญ่ๆที่จะไปรอดเพราะมีประสบการณ์และและ connection ใช่ อสังหาคุณไม่มี connection น่ะยาก เชื่อผมเถอะ connection ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ คุณมี connection น่ะ คุณก็จะต่อยอดได้เยอะ เช่นเวลาคุณเดือดร้อน คุณมี connection เนี่ย <coughs> มันก็จะช่วยคุณได้ จริงๆ เนี่ยคุณขวัญเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าที่ไม่ธรรมดาละธุรกิจคุณขวัญ คุณขวัญทำ อี ไอ เอ นะ เป็นคนขออนุญาต ขอ ขออนุญาต อี ไอ เอ อย่างเดียวใช่ไหม ไม่ขออนุญาตจัดสรร ลองนึกภาพตอนที่คอนโดบูมๆ ตั้งแต่ปีประมาณปีห้า เท่าไหร่อ่ะ อีก สามสี่ ปีที่แล้วอ่ะ โอ้โห คุณขวัญนี่รวยระเนระนาดเลยนะ <laughs> ใช่ไหม แล้วว่าเห็นข่าวคอนโดโดนเพิกถอนใบอนุญาตเป็นยังไงบ้างครับ สงสารคนผ่อน สร้างอโศกเหรอ ผ่านแล้วได้สร้างแล้วยังโดนฟ้องศาลปกครองย้อนหลัง คนซื้อห้องจะทำยังไง รอทุบทิ้ง <laughs> โอ้โห อันนี้ คือกฎหมายมันก็ต้องเป็นกฎหมายอะนะ คุณขวัญบอกว่า เมื่อตอนเย็นได้คำตอบจากธอสแล้วค่ะคุณอู เขาอนุญาตซื้อต่อได้โดยซื้อตามเงินต้นที่ค้างโดยไม่ให้รวมดอกเบี้ยค่ะ อ๋อ โอเค ถือว่าจบดีลแล้วครับ ถ้างั้น คือ ก็คือพูดง่ายคือไม่ให้ ไม่ให้ตามราคาตลาดด้วยแหละ คือให้ตัดหนี้ต้น ต้นอย่างเดียว จริงๆดอกเบี้ยค้างนั้นมันก็จะเป็น มันเป็นดอกเบี้ยที่มันตั้งพักมากกว่านะ ช่วงโควิดเรื่องปกติ คุณกรวิทย์ ทำไมเรื่องกู้ซื้อที่ดินยากกว่ารถครับ เรื่องกู้ซื้อที่ดินยากกว่ารถ มันยากกว่าอยู่แล้วพี่ หลายคนจะบอกว่า เฮ้ย ตลกไหม เอ่อ กู้บ้าน เอ่อ อ่า ล้านหนึ่งอ่ะ ล้านห้าแล้วกัน กู้ กู้รถผ่อนแพงกว่า แต่ทำไมกู้ง่ายกว่า อะไรอย่างเงี้ย มันเทียบกันไม่ได้นะ คือรถมันมีสภาพคล่องสูงกว่า มันขายง่ายกว่า ถึงแม้ขายแล้วมันจะขาดทุน แต่ว่าทีเนี้ย กู้ซื้อที่ดินเนี่ยนะครับ อ่า มันก็มีแค่ไม่กี่แบงค์นะฮะ ที่จะให้กู้อ่ะ กู้ซื้อที่ดินเนี่ย พี่กรวิทย์ไปกู้กับแบงค์อะไรล่ะฮะ เอาข้อมูลมาให้ผมสิ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะ กู้ กู้ซื้อที่ดินประเภทอะไรครับ ซื้อที่ดินเปล่าในกรุงเทพปริมณฑล ซื้อเพื่อจะสร้างบ้าน หรือซื้อเพื่อจะสร้างอะไร มีโปรเจกต์อะไรไว้นะครับ แล้วก็หรือจะซื้อที่ดินเกษตรนะ แล้วปัจจุบันพี่กรวิทย์ทำธุรกิจอะไร เออ ผมจะตอบได้ดีกว่า ที่จะมีข้อมูลแค่นี้นะ แต่โดยทั่วไปมันกู้ยากกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนรถอะ รถมีสภาพคล่องสูงกว่า คุณธีรพงศ์สอบถามความรู้หน่อยครับ การกู้เงินสร้างบ้านขายกับกู้เงินสร้างบ้านอยู่ต่างกันไหมครับ กู้เงินสร้างบ้านขาย กู้เงินสร้างบ้านอยู่ต่างกันสิครับ เออ แต่ถ้าเกิดคุณจะทำให้มันเป็นเรื่องเดียวไปเลยก็ได้นะ <chuckles> คือคุณจะกู้มาสร้างขายนั่นแหละ แต่คุณก็กู้เพื่อสร้างอยู่อะ โดยคุณไม่ต้องบอกแบงก์อะ ถ้าคุณบอกว่าพี่พี่ผมมีมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งนะ ห้าสิบวา จริงๆคุณกู้คุณจะกู้เพื่อสร้างบ้านขายอะ คุณก็บอกแบงก์ว่าผมจะกู้เพื่อมาอยู่มาอยู่เอง ก็แค่นั้นแหละ แต่ถ้าเกิดกู้เพื่อสร้างบ้านขายเนี่ย ยาก บอกเลยว่ายากนะ เพราะว่ามันกู้แล้วสร้างขายแค่หลังเดียวอะ คือแปลว่าคุณไม่ใช่อาชีพไง <chuckles> นึกภาพไหม คุณไม่ใช่มืออาชีพ เดี๋ยวผมอธิบายอย่างงี้ ถ้าคุณจะกู้เพื่อเพื่อสร้างบ้านขาย คุณก็อาจจะหลอกไปว่าคุณกู้เพื่อสร้างบ้านอยู่ก็ได้ อ่ะ ลำดับเหตุการณ์ก็คือมีที่อยู่แปลงหนึ่ง อ่ะ โอเค มีแบบแปลนเรียบร้อย ขออนุญาต ขออนุญาตก่อสร้างเรียบร้อย ไปหาแบงก์เลย ผมจะซื้อที่แปลงนี้ อ่ะ แบงก์บอกว่า อ่ะ ไปประเมิน ประเมินที่ก่อน อ่ะ โอเค ประเมินที่มาได้จำนวนหนึ่ง อ่า แบงก์ให้กู้เฉพาะที่ดินเท่านี้นะ อ่า อาจจะไม่เต็มร้อย อ่ะ เช่น เอ่อ ประเมินที่ดินมา หนึ่งล้านบาท อาจให้คุณกู้แค่ ห้าแสน หรือ หกแสน คุณต้องมีเงินเติม สี่แสน เพื่อที่จะเอาที่ดินแปลงนี้ซื้อมาก่อน แล้วมาซื้อเป็นชื่อคุณธีรพงศ์ก่อน แล้วก็จดจำนองแบงก์ แล้วค่าก่อสร้างบางแบงก์อาจจะให้กู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะเอาแบบบ้านคุณไปถอดแบบออกมา เรียกว่าถอด บี โอ คิว ออกมาว่ามูลค่าเท่าไหร่ เขาก็ให้กู้เท่านั้น คุณก็สร้าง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 ไป ระหว่างสร้างคุณก็จะไปประกาศขายขายบ้านลงใน Facebook ในอะไรก็ว่าไป พอบ้านสร้างเสร็จ คนที่จะมาซื้อบ้านคุณต่อนะครับ เขาก็ต้องไปกู้แบงก์อื่นมาซื้อบ้านคุณ คุณก็ต้องเอาเงินที่เขาซื้อ คือเขากู้แบงก์มา คุณก็ไปจ่ายเงินคืนแบงก์ที่คุณเป็นหนี้ ก็ออกไป แต่ว่าคุณจะมีต้นทุนเพียบเลย <chuckles> คือหนึ่งเนี่ย ค่าโอนค่าภาษี สองเปอร์เซ็นต์ นะ ธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ภาษีรายได้ แล้วคุณจะโดนค่า ค่าเบี้ยปรับอีกนะ เพราะคุณปิดหนี้ก่อน ภายในปีไม่เกิน สาม ปีอ่ะ คุณโดนแน่นอน เบี้ยปรับจากไอ้แบงค์ที่คุณไปกู้ซื้อที่ดินแล้วปลูกสร้างเนี่ยนะ คุณ คุณโดนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ สมมติบ้านราคา สาม ล้านเนี่ย คุณโดนต้นทุนตรงนี้ไปแล้วประมาณ สามแสน น่ะ สามสี่ แสนน่ะ แล้วคุณต้อง คุณต้องไปสร้างแล้วมี มีกำไรเท่าไหร่อ่ะ มันจะมีกำไรหรือเปล่าอ่ะ ยังไม่รู้เลย ลองคำนวณต้นทุนดูดีๆนะ เออ นี่คือวิธีการที่จะกู้สร้างบ้าน แต่จริงๆเอาไปทำขาย ไม่ work แต่ถ้าเกิด เอ่อ กู้เพื่อไปสร้างเลยบอกแบงค์ครับ ผมเนี่ยที่ดินแปลงนี้ผมชอบมากเลย ผมว่าแม่งต้องขายบ้านนี้ได้แน่ๆเลย ผมมีแบบมาเสนอนะ ไม่มีทาง ไม่ต้องไปพูดหรอก เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะกู้ได้นะ ยกเว้นแต่ว่า <clears throat> ถ้าคุณเขาเรียกว่า เฮ้ย ที่ดินแปลงนี้สวยว่ะ แต่ว่าไม่มีเงิน จะกู้แบงค์เพื่อมาสร้างขาย แบงค์แม่งก็ไม่ให้กู้ ทำไงดีวะ คุณก็อาจจะสร้างฝันนะ ด้วยการทำแบบนี้ครับ ไปคุยกับเจ้าของที่ คุณลุงครับ คุณป้าครับ ผมชอบที่คุณลุงมากเลย ผมเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นสร้างตัว <chuckles> ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ผมขอราคานี้ยืนให้ผมได้ได้ไหมครับ อ่า ยืนให้ผม ยืน ยืนราคานี้ให้ผมสัก หก เดือนได้ไหมครับ ผมขอมัดจำคุณลุงก่อน สองพัน <laughs> คุณลุงแม่งก็กระทืบออกมาจากบ้าน <laughs> บอกบ้านกูที่กูขายเป็นล้านมึงมัดจำ สองพัน เอาเป็นว่าคุณจะมัดจำคุณลุงเขาเท่าไหร่คุณป้าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไปคุยกันเอง วางมัดจำเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วขอสัญญาเขาไว้สักหกเดือนเป็นอย่างน้อยนะ แล้วคุณก็สร้างแบบแปลน เอ่อ สร้างฝันสร้างวิมานให้บ้านมันดูสวยจากแบบแปลนน่ะนะครับ แล้วคุณก็ไปยิงแอดโฆษณาไปเลยนะ บ้านกำลังจะสร้าง บ้านที่จะสร้างบนที่ดินผืนนี้เป็นอย่างงี้งี้งี้อ่ะ สมมุติคุณแม่งฟลุก มีคนสนใจนะครับ คุณก็เอาเขามาดิ อ่ะ ชอบไหมครับ อ่ะ ชอบใช่ไหม เนี่ย เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านบนที่ดินแปลงนี้ให้คุณนะ ราคาเท่านู้นเท่านี้ก็ว่าไป คุณก็ไอ้คนที่มันจะซื้ออะ ไปกู้ ไปกู้แบงก์เหมือนที่คุณ ที่ผมเล่าให้คุณฟังเมื่อกี้ ไปกู้มาตัดจากคุณลุง คุณลุงเจ้าของที่ อ่า แล้วคุณก็คุมงานก่อสร้างให้เขาไป สรุปก็คือคุณเป็นแค่นายหน้าขายที่กับเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอ่ะ <laughs> มัน หรือว่าดูดีๆก็เป็น developer รายย่อยอ่ะ แต่สำหรับผมอ่ะ มันไม่ใช่ developer รายย่อยอ่ะ เออ มันเป็นนายหน้าขายที่ดินกับผู้รับเหมาก่อสร้าง ประมาณนั้นนะครับ ไปคิดกันเอาเองแล้วกัน เห็น Richland นะ ใช่ไหม อ่าน Richland ป่ะ Richland ของฮ่องกงใช่ไหมเนี่ย เอาหุ้นกู้ดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เอาคอนโด Skyrise Avenue สุขุมวิท หกสิบสี่ ที่กำลังสร้างเป็นหลักประกัน คิดว่าน่าสนใจไหมครับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหรอ น่าสนใจหรือเปล่า หุ้นกู้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กี่ปีฮะ ต้องถามก่อนว่า <coughs> ติดตาม Antonio มานานยังครับ <laughs> ติดตาม Antonio มานานยัง คือช่องผมเนี่ย มีช่องมา เจ็ดแปด ปีแล้ว เจ็ดแปด ปีแล้ว ลองไปฟังย้อนหลังๆ เทปเก่าๆ เทปแรกๆพวกผมอะ ให้เห็นความเป็นมาเป็นไปของ Antonio อะ เอามาลง Antonio ได้เยอะกว่านี้อีก <laughs> ได้เยอะกว่านี้เกือบสองเท่าอะ แต่คุณต้องมั่นใจแล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าลงกับ ลงกับเราแล้วมันเป็นการลงแบบไหนสัญญาอะไรเป็นยังไงก็ไลน์มาคุยกันได้ แอท Antonio นะครับ หรือตัววิ่งข้างล่างเบอร์เนี่ย ศูนย์หกห้าหกสองหกสี่ห้าสี่ห้า ดีกว่านี้ตั้งเยอะ ไม่รู้นะ แต่วันนี้เขาบริษัทเขาใหญ่ไง อืม น่าสนใจไหม ผม ผมไม่รู้ ผมตอบไม่ได้ <laughs> มันคือ คือคุณต้องดูว่ามันอายุ อายุหุ้นกู้มันกี่ปีอะ แล้วมันให้ผลตอบแทนเท่าไหร่อะครับ อันนี้ผมตอบไม่ได้นะ แต่ผมไม่ชอบยืมจมูกคนอื่นหายใจ แต่ผมก็ชอบให้คนอื่นมาให้ผมหายใจแทนให้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ของผมอะได้ดีกว่า เจ็ดจุดห้า เกือบสองเท่าอะ ไม่ ไม่ให้คอมเมนต์ แต่ชวนมาลงทุนกับ Antonio คุณมีทูเบนซ์นะฮะ ปรึกษาครับพี่ ผมเป็นหนี้บัตร เก้าร้อยเค มีบ้านทาวน์เฮาส์ปลอดจำนองอยู่หลัง เป็นชื่อแม่กับชื่อพี่ พี่อุ๋มมีแนวทางไหมครับ เอ่อ บ้านทาวน์เฮาส์ปลอดจำนองอยู่หลังเป็นชื่อแม่กับชื่อพี่คุณเหรอ ก็ไม่ใช่ชื่อคุณสิ ก็มีแนวทางไหม มันต้องถามคุณดิว่าคุณผ่อนได้หรือเปล่าล่ะ เก้าสิบ มี มีหนี้บัตร เก้าแสนเค เก้าร้อยเค นี่มันเท่าไหร่อ่ะ เก้าแสนเหรอ เก้าแสน เฉพาะดอกเบี้ยแม่งก็มี สองหมื่น แล้วเดือนนึงอ่ะ <laughs> อ่า คุณผ่อนไหวหรือเปล่าล่ะ ถ้าผ่อนไม่ไหวก็รอตั้งรับ ถ้าผ่อนไม่ไหวก็ต้อง ก็รอตั้งรับ แต่ผมก็เลยบอกว่าผมเห็นคุณเขียนว่าคุณมีทาวน์เฮาส์ปลอดจำนองอยู่หลังหนึ่ง เป็นชื่อแม่กับชื่อพี่ ผมเน้นย้ำเลยนะ คุณอย่าไปแตะต้องทาวน์เฮาส์อันนี้ของคุณแม่ของกับของพี่คุณเด็ดขาดเลยนะ มัน มันเป็นอย่างนี้ดีอยู่แล้วนะ อย่าเอามัน อย่าเอามันมาติดจำนองนะครับ อย่าเอามันไปกู้นะ คุณล้มคุณก็ต้องล้มไปคนเดียว คุณอย่าไปเอาทรัพย์สิน asset ที่มีอยู่ไปสู้ ไปซวยด้วยนะ เพราะว่ามันไม่เกี่ยว คือถ้าเกิดคุณซวย คุณล้มโดนฟ้องไปก็ไอ้บ้านทาวน์เฮาส์หลังนี้ก็ยังอยู่ เพราะมันไม่ใช่ชื่อคุณไง ผมพูดแค่นี้แหละ แต่ส่วนว่าไอ้ เก้าแสน เค ของคุณจะ จะไปไหน เป็นแนวโน้มมี แนวโน้มผ่อนไม่ไหวเนี่ย ก็ปล่อยฮะ ก็ต้องปล่อย ก็ต้องปล่อยไป มันทำอะไรไม่ได้หรอก หลายคนเป็นหนี้เป็นสิน แล้วก็จ่ายไม่ไหว ถามผมว่าจะทำยังไง จะให้ผมตอบว่ายังไงดีล่ะ <laughs> มันทำไม่ได้ ถ้าเกิดเราผ่อนไม่ไหว ยังไงมันก็ทำไม่ได้ เพียงแต่ว่าผมจะหาหนทางลงให้คุณดีที่สุดเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนั้น แต่ผมเน้นย้ำนะ บ้านทาวน์เฮาส์ปลอดจำนองของคุณแม่กับของพี่อะ อย่าเอามันไปติดจำนอง อย่าเอาไปขายฝาก อย่าเอาไปจำนองนายทุนเลยนะ ขอร้องเด็ดขาด เชื่อผม ผมมีลูกค้าที่จะเอาแบบประเภทนี้มาให้ผม ผมยังไม่เอาเลย ผมอย่าทำเลย เพราะว่าสุดท้ายผมดูแล้วคุณน่ะผ่อนไม่ได้ แล้วเดี๋ยวบ้านทาวน์เฮาส์คุณก็ผ่อนผมไม่ได้ ผมก็ไม่อยากยึด เพราะว่าเป็นบ้านที่คุณพ่อคุณแม่ คุณพี่ชายพี่กับแม่คุณอยู่ ไม่อยากยุ่ง อันนี้แบบนี้ผมก็ไม่เอา แบบว่า เดี๋ยวมันเสียภาพลักษณ์ผมไง <laughs> ภาพลักษณ์ผมคือแบบว่าคนที่มาช่วยให้กำลังใจคนเป็นหนี้กลาย กลายเป็นว่าผมจะต้องไปยึดที่ดินยึดอะไรเขาเนี่ย มันก็เสียภาพพจน์ไปเปล่าๆ อ๋อ พี่คุณนะ <laughs> ผมคิดว่าคุณพูดว่าปรึกษาครับพี่ <laughs> โอเค พี่คุณเป็นหนี้ใช่ไหม ถ้าพี่คุณเป็นหนี้ คุณรีบเอาชื่อพี่ออก <laughs> แค่นั้นเอง ไปทำเลย ไปทำเลยครับ โอน โอนกลับไปให้แม่เลยครับ ส่วนของชื่อพี่คุณน่ะ หรือไม่ก็โอนให้คุณก็ได้ ทำเป็นโอนให้นี่แหละ ไม่ต้องกลัวหรอก เออ เพราะหลายคนจะบอกว่า เออ เนี่ย โอนหนี อ่า โอนทรัพย์หนีเจ้าหนี้เนี่ย เดี๋ยวระวังจะโดนนะ นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องไปกลัวหรอก ถ้าเจ้าหนี้มันจะฟ้องให้มันไปฟ้องเถอะ ไปสู้ในศาลว่า เอ้า ว่าจะโอนได้ไง จะไปโอนหนีอะไร ก็มันเป็น มันบ้านหลังนี้มันชื่อ มัน มันเจ้าของคือแม่มาตั้งนานแล้ว เพียงแต่ว่าแม่เขาเอาชื่อพี่ไปอยู่ด้วย เอาเป็นถือครองร่วมกับแม่ เออ ตอนหลังก็เออ พี่มันมีหนี้สินเยอะ ก็โอนกลับมาให้แม่ แค่นั้นเอง ก็ไปสู้ในศาลเอา ถ้าแนะนำคือรีบไปโอนออกเลยครับ รีบไปโอนออกกลับไปชื่อแม่หรือไม่ก็เป็นชื่อคุณน่ะ แค่นั้นเอง <coughs> แล้วเดี๋ยวมีคำถามต่อ แล้วจะไม่โดนเจ้าหนี้หาว่ายักย้ายถ่ายเทเหรอ จะโดนก็ให้มันไปฟ้องเอาดิ ตราบใดที่เราโอนก่อนที่เรายังไม่เป็นหนี้เสียหรือโดนโนติส มันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถามว่ามันจะฟ้องเราได้ไหม มันก็ฟ้อง ขึ้นอยู่กับศาลตัดสิน รีบโอนออกเลยครับ ไม่ต้องไปกลัวครับ บางคนบอกว่าระวังนะ จะโดนข้อหายักยอกทรัพย์ อ่า ทนายเขาจะชอบพูดแบบนี้ โอนไปให้แม่ โอนไปให้น้อง ระวังจะโดนข้อหายักยอกทรัพย์ ผมมีคำถามกับคนที่พูดแบบนี้ ข้อหนึ่ง แล้วถ้าเกิดกูไม่โอน กูเก็บไว้รอให้เจ้าหนี้มายึดเหรอ <laughs> ฮะ กูจะเก็บไว้ให้รอเจ้าหนี้มายึดทำไมวะนะข้อสองกูโอนไป ถ้าเจ้าหนี้มันคิดว่ายักยอกทรัพย์มันก็ไปฟ้องศาล คนตัดสินคือศาลไม่ใช่ว่าโอนไปปุ๊บผิดทันทีที่ไหนล่ะ โอนไปปุ๊บไม่ได้ผิดทันที เจ้าหนี้มันเห็นว่ามันผิดแล้วก็ไปมันก็ต้องไปฟ้องศาลขึ้นอยู่กับศาลตัดสิน แล้วก็ไปไปชี้แจงเขาแต่ว่าตราบใดที่หนี้มันยังไม่เป็นหนี้เสียหรือไม่โดนโนติสเอาออกไปเถอะนะจะผิดไม่ผิดขึ้นอยู่กับศาลตัดสินครับ อืมทำไปเลย คุณขัตติยะบอกว่าความลับหรือความรู้อ๋อนี่เกิดจากอะไรครับเร่งโครงการเยอะเกินจนหมุนสภาพคล่องไม่ทันหรือเปล่าครับหรือขายไม่ออกผมว่าขายไม่ออกมากกว่า ขายไม่ออกแล้วก็อย่างโปรเจกต์ที่เอกมัยเข้าใจว่าแบงค์ไม่อนุมัติด้วยนะเพราะขายไม่ออกคือแบรนด์ไม่ได้เปล่าแบรนด์เขาไม่ได้เปล่าผมว่าแบรนด์เขาไม่ได้นะจะมีอีกบริษัทหนึ่งที่ที่ผมดูแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่ไม่แน่ใจเข้าตลาดหรือยังบริษัทแล้ววะจำชื่อไม่ได้อยู่ดีเมื่อกี้นึกออกเลยอะตอนนี้นึกนึกไม่ออกแล้วอะบริษัทที่มันมันใช้ได้นะบริษัทเนี้ยแต่มันยังไม่เข้าตลาดแต่จำไม่ได้นะชื่อบริษัทอะไรแต่ผมว่าแบรนด์เขาไม่ได้อะคุณขัตติยะบอกว่าคุณอู๋อธิบาย flipping อสังหาคร่าวๆได้ไหมครับแล้วปกติส่วนมากเขาชอบทำแบบไหนกันครับ flipping อสังหาจริงๆแล้วอ่ะมันวัดดวงมันไม่ได้ว่าทำสำเร็จกันทุกเคสหรอกคุณอย่าไปเชื่อโค้ชอะไรมันมากหรอกเชื่อผมเถอะไอ้โค้ชที่มันมาแบบสอน flipping หรือสอนอสังหาแล้วมันรวยอ่ะมันแบบมีรถนู่นรถนี่มันไม่ได้รวยเพราะอสังหาหรอกมันรวยเป็นมันรวยเพราะค่าคอร์ส <laughs> จริงๆนะถ้าสอนออนไลน์ สี่พัน ห้าพัน ร้อยคนได้เท่าไหร่แล้วอ่ะเออ ห้าแสนแล้วอ่ะแล้วมันสอนเดือนละคอร์สสองคอร์สเงี้ยมันได้เป็นล้านเออคือ flipping อสังหามันมันทำสนุกสนุกได้แต่ถ้าทำมันเป็นเรื่องเป็นราวผมว่ามันไม่ work หรอกมันมีโอกาสผิดพลาดแล้วชีวิตคุณแม่งถ้าเป็นผมผมคือผมอะไม่ชอบทำไอ้ธุรกิจอะไรแบบนี้มันดูเหมือนกูดูเหมือนเป็นพวกเซลแมนอะ <laughs> ชีวิตแบบลุกกิ๊กยุกลิกชีวิตแบบไหลลื่นเหมือนแบบเอ่อไม่มีไม่มีหลักไม่มีแหล่งไง <laughs> นึกภาพไหมพูดไม่ถูกคือแบบว่ามันเป็นชีวิตที่แบบว่ายุกยิกยุกยิกตลอดเวลาเออจะถามว่าทำแบบไหนก็สมัยโบราณนู้นเขาก็ทำกับที่ไงที่ดินพวกเป็นที่ดินเขาก็ทำกับที่ดินเนี่ยก็ไปหาในคือหลายคนพูดเหมือนง่ายแต่มันก็เป็นอย่างนั้นมันก็มีมันก็มีเคสตัวอย่างแบบนั้นได้จริงๆนะหลายๆเคสเป็นแบบนั้นจริงๆบางคนฟังแล้วเหมือนเป็นเป็นนิยายอ่ะแต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับเออเฮ้ยเดี๋ยวนะใครบอกว่าวรวรวรเอาเออเออคุณรู้ได้ไงว่าผมหมายถึงบริษัทเนี้ย <laughs> เออบริษัทเนี้ยผมว่าเขาออกแบบบ้านดีไงเขาออกแบบบ้านดีแล้วก็ คือเขาเป็นนัก ผม ผมบอกเลยว่าเขาเป็นนักพัฒนาที่เขาเป็น developer ที่เก่งนะ คือเขา เฮ้ย เขาสร้าง เขาออกแบบได้แบบ เออ แม่งน่าอยู่อ่ะ <chuckles> นึกออกไหม เฮ้ย แม่งน่าอยู่อ่ะ สุดยอดเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ Altitude อะ แต่ยังไม่เข้าตลาดมั้งอันเนี้ย โคตรน่าอยู่เลยอะ ว่าบ้านที่มันออกแบบมา เออ นี่แหละบริษัทเนี้ย นะ อย่าง All Inspire ผมไม่รู้ไง ผมไม่แน่ใจว่าเขามีอะไรที่เป็น signature ของเขาอะ อย่าง Parkland นี่ผมว่า Parkland ก็โอเคนะ Parkland ของ Nalai Property ใช่ป่ะ แต่ตอนนี้ก็เงียบๆไป แต่ Parkland ผมก็ชอบนะ Parkland โครงการตรงแถวตรงเนี้ย ตรงศรีนครินทร์เลยไป เลยไปแถวโรงพยาบาลเลยนะ แถวนั้นนะ ผมว่าสวยดี อ่ะต่อนะ <coughs> คุณขัตติยะเรื่อง flipping ต่อ ก็สม- ก็สมัยก่อนเขาก็ flip ไอ้พวกนี้ไง ที่ดินเนี่ยแบบยุคน้าชาติอ่ะ เขาคุยกันน่ะ แต่เป็นเรื่องจริงๆ ผมมีญาติๆที่เขาทำกันน่ะ นะ ไปวางมัดจำไม่ถึง ไม่ถึงสองวัน สามวันขายต่อได้อีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ได้กำไร มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ตอนหลังก็เลยมาเป็นคอนโดเยอะ รวย รวยกันเพราะคอนโดเยอะนะครับ flipping รวยกันเพราะคอนโดเยอะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปจับคอนโดแบบถูกๆ แล้วก็เอาไปแต่งหน้าทาปาก แล้วก็ไปอัพราคาประเมินได้นะครับ คนมากู้ซื้อก็คือคนที่อยากกู้แบบเงินเกินนะ ไอ้แบบนี้มีเยอะ แต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไร ผมไม่ชอบอ่ะ <chuckles> มันแบบชีวิตมันเหมือนไม้หลักปักขี้เลนป่าววะ <chuckles> คิดพูดไงนะ คือแบบมันต้องไปเสาะแสวงหาทรัพย์ตลอดเวลา เออ แต่ว่าใครอยากทำ flipping มาหาผมได้นะ ผมออกทุนให้ได้นะ หรือใครอยากจะรีโนเวทบ้านขายอ่ะ มาหาผมได้นะ ผมออกทุนให้ได้ คือแบบนำเสนอเลย เฮ้ยพี่ แม่งหลังนี้อ่ะ สุดยอดเลย เนี่ย ผมไม่เจอมาพี่ เขาซื้อขายกันสามล้าน ผมไปกดมาได้เหลือล้านเก้าเนี่ยพี่ เฮ้ยจริงเปล่า เนี่ยพี่เก็บงานไม่เกินสี่แสนจบเลยเนี่ย ขาย ขายราคาตลาดได้เลยสามล้านได้กำไรห้าหกแสน อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าแบบเนี้ยเอามาเลยครับ เพราะว่าผมเองไม่ชอบไปหาไง ผมอยู่เฉยๆ มีคนมาหาให้ผมอะ ผมก็ เออ เอา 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 ลงเลย ลงเลย มาคุณมาเซ็นสัญญากับผมเลย มาแบ่งผลประโยชน์กันยังไง อะไรอย่างเงี้ย คุณขัตติยาบอกว่าไปไล่ดูหน้าตาโครงการของ Altitude Development สวยดีจริง ออกแบบได้สะดุดตามากครับ อยากได้เลย เออ เขาดี เขาสวย เขาสวย ผมบอกเลยเขาสวย เขาสวยด้วย แล้วฟังก์ชันมัน มันดีด้วย ฟังก์ชันการใช้งาน เราต้องดูว่าฟังก์ชันการใช้งานมันสำคัญที่สุด มันอยู่ได้จริงหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้มาโฆษณาอะไรให้เขานะ เพราะว่าผมไม่เคยได้สปอนเซอร์อะไรจากใคร <chuckles> ไม่เคยได้สปอนเซอร์อะไรจากใครนะผมอะ เพราะว่าปากไม่ค่อยดีไง เขาเลยไม่มีใครให้สปอน อย่ามาเป็นสปอนเซอร์นะครับ เดี๋ยวพูดอะไรมากไม่ได้ แล้วช่องก็ไม่ค่อยมีคนดูเยอะแยะเท่าไหร่ <chuckles> ดูแค่นี้ผมก็พอใจแล้วฮะ อ่ะ คงไม่มีคำถามแล้วนะ โอเค วันนี้ผมไปแล้วนะ ก็นอนดึกนิดนึงวันนี้ โอเค สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันเข้ามาพูดคุยสอบถามคอมเมนต์กันมานะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ